ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิพาไปตามหาน้องบิวตี้นะคะน้องบิวตี้อายุเจ็ดเดือนนะคะจับลอตเตอรี่ให้ถูกสองงวดซ้อนนะคะ งวดนี้ได้ยินข่าวว่าจับให้อีกแล้วนะคะเอาใบลอตเตอรี่สลับกันเขาก็ยังไปเอาแตะใบเก่าใบเก่าอยู่นะคะจะจับให้ตัวใดเป็นเลขตัวใดสามตัวหางเดียวนะคะไปชมน้ำกันไปตามหาน้ำกันเลยค่ะ
ลูกหลานกันนั่นละมานั่งเต็มมันฮ้อน
ค่ะ บ้านหลังนี้เย็นเพิ่นก็เลยมาเพิงบารมีพาหลานมาเล่นอ๋อ
บ้านหลังนี้เย็นไปมากก็ว่าเย็น แต่ว่าย่ายอยู่ย่ายว่าฮ้อนย่ายอยู่เสมอผู้ใดมาอยู่ว่าเย็นเบิด
หลานเพิ่นจับให้สองงวด ก็บ่ถูกนำเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
ไปสิซื้อเลขตัวเก่าพะนะ
เออซื้อเลขตัวเก่า
<laughs> บอกอีหลีบัดนี้
นี่บ่จ้ะ แม่นบ่
แม่หวัดดีค่ะ
จ้า
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
ได้ยินข่าวว่าน้องเนี่ยค่ะน้องน้องน้องบิวตี้เด็กน้อยผู้หญิงบ่ค่ะ
จ้า
จับจับเลขหรือว่าจังใดก่อนค่ะจับลอตเตอรี่บ่ค่ะ
จับลอตเตอรี่จ้ะ
ถูกมาสองงวดซ้อนเป็นความจริงบ่แม่เพราะว่าหนูถามเพื่อนเพื่อนบ้านเพื่อนเว้าให้ฟังหนูก็เลยตามหา
ค่ะ จ้ะ จ้า
หนูอยากรู้
แม่น
ลักษณะการจับนี่เขาเฮ็ดจังใดคะแม่
เพิ่นสิเอามาวางไว้
ค่ะ
แล้วเราสิเดไปจับเลยดึงออกมาเลย
งวดที่ผ่านมานี่จับให้ตัวใด
จ้า งวดว่างหันก็จับได้ สองเจ็ด
แล้วงวดถัดไปหันอีกเด้อค่ะ
จ้ะ สองเจ็ดคือกัน
เอาจับสองงวดจับแต่ตัวเก่า
จ้า จ้า
แล้วแม่ได้เลขมาแม่ไปซื้อเอกชนบ่ค่ะ
ก็เลยไปซื้อซื้อแค่ยี่สิบแปดบาท
อืมไปซื้อเอกชนเข้าใจคำว่าเอกชนบ่ค่ะเอกชนอาจจะเป็นใต้ดินนนทิยาจะพูดน้อยๆนะคะ
ผมมีทรัพย์ จ้า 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 จ้า
อืม โอ้ยน้องน้องเขาอายุเท่าใดแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งกล้อง
อันนี้ว่าจะเจ็ดเจ็ดเดือน เดือน
อืมเจ็ดเดือน แปลกเนาะเด็กน้อยเจ็ดเดือนให้โชคสองงวดซ้อนเอาแต่โตเก่า
จ้า จ้า
เลขเต็มแผงนี่ติแม่
จ้า
ลอตเตอรี่เอามาเต็มแผงนี่งุ่มจับแต่โตเก่า
จ้า
อืมเพิ่นจับจากแผงเลยแม่นบ่ครับ
จับตัวเก่า จ้าจับดอกจากแผงเลย
จับออกมาจากแผง
งวดได้แม่ก็ซื้อแค่ยี่สิบแปดบาท
จ้า
อืมแม่บ่ซื้อหลาย
มีทุนหลาย
เหตุผลเดียวที่นนทิยาอยากมาสัมภาษณ์นะคะเพื่อว่า เอฟ ซี ทางช่องเฮานี่ก็มีแต่คนดีเพียรมีน้ำใจนะคะเพื่อน้องเขาให้ถูกแล้วก็ซอยคานมหลานเด้อค่ะเพราะว่าแม่เราบอกว่า
จ้า
เลี้ยงหลานสองคนอีกคนนึงก็
จ้าอันนี้ก็แม่ปรับพิมพ์
แม่ทิ้งแม่ แม่ทิ้ง
จ้า
แม่ก็เลี้ยงหลานอันนี้พ่อแม่เขามีบ่
จ้า อันนี้ พ่อกับจูเล่ากัน
อ้าวอ๋อเด็กน้อยลูกครึ่งลูกครึ่งน้องเขาเป็นลูกครึ่ง
จ้า จ้า จ้า
เพื่อถูกพาได้ซอยนมหลานเนาะค่ะ
จ้า จ้า
วันนี้คือได้ยินข่าวว่าน้องเขาจับให้แล้ว
จับแล้ว
เพื่อนเพื่อนบ้านว่าเพื่อนบ้านบอก
จ้า
ยูทูบ ไปถามเองเพื่อแม่เพื่อนบอกคนใจดีดีนนทิยาก็เลยฟ้าวมานะคะ
จ้า บอกแล้ว
กล้องกล้องตัวนี้บ่เห็นน้องเลยนะครับน้อง
บอก
เพื่อนจับให้ตัวใดค่ะ
เป็นคนเสื้อขาวๆนี่เด้อ
บอกไม่นี่ไหมบอกเพิ่น
เจ็ด
งวด
บ่เอาไม่
งวด
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
จับให้เจ็ดสี่หนึ่ง
จ้ะ
อืม เจ็ดสี่หนึ่ง
จ้ะ
ดึงเอาใบเดียวบ่แม่คือเป็นเลขชุด
ดึงมันมันสิเป็นชุดไหมจ้ะเป็น มันมาออกมาสี่ใบ พอออกมาสี่ใบแล้วเพิ่นก็เลยเอาใบนี่สองใบนี่อันหนึ่งมันสิเป็นสี่สี่ สี่สี่หนึ่งอันหนึ่งมันสิเป็นเจ็ดสี่หนึ่งสิแม่จ้ะ
อ๋อเพิ่นจับให้สองใบแต่ว่าเป็นเลขตัวเดียวกัน
บ้านนี้ จ้ะ จ้ะมันบัดนี้เพิ่นเลยเอาสลับกัน มันก็จับตัวเก่าคือเก่า จ้ะ
เดี๋ยวใบใบหนึ่งเป็นเลข
งวดงวดก้อนนี่งวดก้อนก็จับแต่ตัวเก่า
จ้ะ
งวดนี้ก็จับแต่ตัวเก่าบ่ครับ
ว่าวันนี้จับตัวใหม่อยู่
โอ้ไม่สองอัน
แต่ว่ามันสิเป็นมันสิเป็นสี่ใบนะ
เดี๋ยวเด้อลุงเฮง
มันสิเป็นสิเพียวแพ็กใส่สอง
ค่ะ
แพ็กใส่อย่างละสอง บัดนี้เพิ่นเลยเอามาสลับกันให้มันจับมาจับตะเกียบสี่หนึ่งสินะ
อืม
จ้ะ
อืม
จับที่แรกจับมาสองอัน
จ้ะ จับมาสี่ใบแต่ว่าเขาเจ้าแม็กใส่
สี่ใบ
ใส่สองนั่นนะคะ
ค่ะ
จ้ะ บัดนี้แม็กไว้เอออันนึงมันสิเป็นสองใบนึงมันสิเป็นสี่สี่หนึ่งสินะ
อืม
อ๋อสี่สี่หนึ่งเดี๋ยวหนูเขียนก่อนค่ะ
อัน จ้า จ้า
สี่สี่หนึ่งกับ
สี่สี่
จ้า
เจ็ดสี่หนึ่ง
หนึ่ง
จ้าแล้วก็มานี่มา
กับเจ็ดสี่หนึ่ง
บัดนี้เจ็ดสี่หนึ่ง
อืม
มันสิมาเศร้าแต่เจ็ดสี่หนึ่ง
อืม
เขาเจ้าสลับกันไป
สลับกันไว้กันยังไปเศร้าเอาถึกอีกอื
จ้า จ้า เศร้าตัวเก่าคือเก่า
ม ก็สรุปว่าน้องเขายังย้ำเจ็ดสี่หนึ่ง
จ้า จ้า
เพื่อเป็นเลขหน้าเลขหลัง
ยายแล้วว่าบ่มีเงิน ยายแล้วว่าบ่มีเงินเอายายว่า บัดนี้ ให้บัดนี้
ให้
แม่น
อ๋อยายยายบ่เอาก็ให้
ให้ จ้า ให้บัดนี้เลยไปหายืมเงินเขาเจ้า
อ
แล้วไปยืมืเงินเพิ่นมาซื้อ
ม ให้ซื้อ
น่ะเว้าล่ะมัน
อืมพ่อพ่อหยิบเอาแล้วจังเศร้าให้เอา
เว้านำ น่ะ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  น่ะเว้า
อืมแปลกเนาะเด็กน้อยเจ็ดเดือนเองเนาะ
จ้ะ
เป็นไปได้จังใด
อืม น่ะ ว่าจะจ่อยอ่ะ อืม
อืม
อย่าบอกนำ
ค่ะอ๋อ
อืม
อย่าบอกนำ
นะคะ สรุปว่าแม่ก็สิซื้อตัวละยี่สิบแปดบาทคือเก่า
จ้ะบ่มีสลับ
นะคะ น้องเขาก็จับให้มีซ้ำนี่เด้อค่ะสรุปว่าตัวท้ายมันก็หลักร้อยบ่คือกันแต่ว่าตัวท้ายนี่เป็นสี่หนึ่งคือกันเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้
จ้ะ จ้า จ้า จ้า
เอฟ ซี พิจารณาเด้อค่ะผู้ใดโชคดีก็จังมาซอยคานมน้องนะคะนะคะน้องบิวตี้นะคะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกหกนะคะ แปลกเนาะเขารู้ได้จังไดว่าตัวใดสิออกเนาะ
แม่น งวดนี้เพิ่นมาก็
งวดแรกก็จับเจ็ดสอง
เศร้าใส่เลย
อืม
เศร้าดึงออกมายายเลยว่าบ่มีเงินซื้อเราให้อยู่หั่นล่ะ
ค่ะ ให้บ่เศร้า
จ้า
เวลาเอาให้แล้วก็เศร้าให้
จ้า เอาแล้วก็เศร้าให้
อืม แปลกเนาะ ว่าน่าเชื่อ เป็นไปได้จังใด
<laughs> เบิ่งเอาสิให้เบิ่งเอาคันอยากเบิ่งเลยเอา
<laughs> ยันหนาเจอแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> เพิ่นว่าเพิ่นว่ามันเสี่ยวหยังไว้เพิ่นเบิ่งเนาะ
เพิ่นเป็นลูกเครื่องแต่ว่าเพิ่นขาวเนาะพอเพิ่น
จ้ะ
เพิ่นเพิ่น
ขาว
น้องเพิ่นจับ จับมาสองงวดที่ผ่านมานี่เจ็ดสองทั้งสองงวดแม่นบ่ครับ
จ้ะ จ้ะ
จับงวดแรกก็จับเจ็ดสองงวดที่ผ่านมาก็เจ็ดสองอีก
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่างวดนี้เพิ่นจับนี่ได้เจ็ดสี่หนึ่ง
จ้ะ
แล้วก็สี่สี่หนึ่ง
จ้ะ
นะครับจับสองเทื่อก็เป็นเลขตัวเดียวกันเด้อครับเด้อ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นย้ำอยู่เจ็ดสี่หนึ่ง
แม่น
อืม
เลขเพิ่นดึงออกมามันมีสองอัน
จ้ะ
อันหนึงเป็นเจ็ด
จ้ะ
ครับ
สี่หนึ่งอันหนึงเป็นสี่สี่หนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นเลยว่างไว้สองข้างให้เขาจับเขาเลยไป
จ้ะ สลับ
แล้วไปเอาเจ็ด
เอาเจ็ดสี่หนึ่ง
จับจับสามเที่ยก็เอาอันเก่าคือเก่า
สี่หนึ่งอีก
จับสามเทียก็เป็นเจ็ดสี่หนึ่งคือเก่า
จ้ะ
เขาเจ้าล่องใจนะว่าเขาสิย่ำตัวได้แท้เขาก็ย่ำอยู่เจ็ดสี่หนึ่งนะคะ สรุปว่าน้องเขาเน้นให้เจ็ดสี่
ครับ
จ้ะ
หนึ่งนะคะ จับสามรอบก็เป็นเจ็ดสี่หนึ่งเด้อค่ะ
น่ะ เอาเลย
ชัดเจนแล้วนะคะ
เอา
นะคะ เป็นเป็นย่ายเป็นย่ายมันบ่คะ
ให้ลูก จ้าเป็นยายจ้ะ
เป็นย่ายของน้องบิวตี้นะคะเพิ่นบอกว่าจับสามรอบก็ย่ำอยู่เจ็ดสี่หนึ่งนะคะ
จ้า
แต่ว่านนทิยาเขียนให้สองใบเฉยๆนะคะ ความเป็นจริงนะเป็นเจ็ดสี่หนึ่งเป็นตัวเน้นนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
จ้าจ้า
ทางสองเฮาก็มีแต่คนดีมีน้ำใจถ้าถูกโชคดีถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็แบ่งน้ำใจมาให้น้องเขาทานมนะคะ
แรงน้ำใจเป็นค่านมเด้ อนะครับ
จ้างวดที่สาม
ถ้าถูกงวดนี้จะเป็นงวดที่สามนะคะ
คุณยายเพิ่นเลี้ยงหลานสองคน
จ้า
นะครับก็สิยากนำแหน่แต่ค่านม
อันนั้นของแม่ก็บ่ส่งจักเที่ย
ค่ะ
แม่เพิ่นลงทุนเองเพิ่นก็บ่กล้าลงทุนหลายเด้อครับเด้อ
ถูกงวดละยี่สิบแปดบาทนะคะ
อืม
ก็ได้แค่พันสองพันนะคะ
ลงนิดๆหน่อยๆ เปียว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 อยู่ <laughs>
เราช่วย
อืม แม่จะพาน้องเขามาเล่นบ้านหลังนี้ประจำมันบ่คะมันเย็นเนาะอยู่นี่เย็นพื้นเย็น
ๆจ้า
ให้ เอฟ ซี โชคดีน้ำเด้อค่ะ
จ้า
จะได้มาซอยคานมนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นั่น
<laughs> I love you แล้วหมอนี่จาม
ไอเล็บอยู่ยักขั้วมือยังขาว